สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับวันนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ สิบแปด นะคะ กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ ก็อากาศนะคะ แปดสิบเจ็ด องศาฟาเรนไฮต์นะคะ อากาศลดลงจาก สองสาม วันที่แล้วนะคะ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า องศานะคะ แต่ว่าวันนี้โอเคค่ะ แปดสิบเจ็ด องศาร้อนอยู่ค่ะ แต่ว่ามีลมนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ถึงกับแบบว่าร้อนตับแลบนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง อ่า เงินเยียวยากันดีกว่าเนาะ มาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าอาทิตย์หน้านะคะ จะออกมาเป็นยังไงนะคะว่า จะผ่านไหมหรือไม่ผ่าน แล้วก็จำนวนตัวเลขเนี่ยเขาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว คือสตอรี่เกี่ยวกับเงินเยียวยารอบที่สองเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วก็มีข่าวออกมาเยอะมากเลยอะค่ะว่า อาจจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เพราะว่าคนที่ออกมา อ่าพูดนะคะในหนังสือพิมพ์หรือใน อ่า ข่าวอะไรเงี้ยก็คือ คุยกันออกมาเรื่อยๆนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ทีนี้เรามารอลุ้นกันนะคะ อาทิตย์หน้าก็คือวันจันทร์เนี้ยนะคะ ที่จะถึงเนี้ย ว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนนะคะ ว่า จะมีตัวไหนผ่านมั่งไม่ผ่านมั่งนะคะ แล้วก็ จะมีเงินแบบ ที่ไม่ใช่ Hero Act มาช่วยเหลือ ประชาชนของชาวอเมริกาหรือเปล่านะคะ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะ ก็ เขาพยายามนะคะ ทางรัฐบาลพยายามกระตุ้นเนาะ กระตุ้นให้คนออกไปทำงานนะคะ แล้วก็ เพื่อจะให้เศรษฐกิจนะคะ มัน เดินไปได้หรือดีขึ้นนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะ เขาก็เลยแบบอยากให้คนออกไปทำงานนะคะ ทีนี้ ไอ้ปัญหาที่คนไม่อยากออกไปทำงานตอนนี้นะคะ ก็คือ คนที่ตกงานอ่ะ เขาได้รับเงิน หกร้อย เหรียญต่ออาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นเงินค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ วันเองทำงานอาทิตย์หนึ่งยังไม่ถึง หกร้อย หกร้อย เหรียญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่ตกงานเขาถึงไม่อยากออกไปทำงานนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลนะคะ พยายามจะ กระตุ้นให้คนออกไปทำงานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ทีนี้เรามาคุยเรื่อง อ่า เงิน unemployment นะคะ ที่ได้กันอยู่ หกร้อย เหรียญต่ออาทิตย์เนี่ยนะคะ เขาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อจะกระตุ้นให้คนออกไปทำงานนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่า วันเดาอะนะคะ เขาอาจจะลด ลด เงินตรง หกร้อย เหรียญเนี่ยนะคะลง น่าจะเป็น อาจจะเป็นเหลือ สองร้อย หรือ สี่ร้อย เหรียญต่ออาทิตย์นะคะ อาจจะไม่ถึง หกร้อย เหรียญต่ออาทิตย์นะวันว่าเพราะว่าเขาอยากให้คนกลับไปทำงานใช่ไหมคะ เขาก็อยากให้โรงเรียนนะคะกลับไป เปิด โรงเรียนและเด็กเข้าไปเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อจะให้คุณครูนี่หรือ อาจารย์ที่สอนในโรงเรียนกลับไปทำงานนะคะ แล้วก็พ่อแม่นะคะที่ ต้องอยู่กับลูกนะคะ ที่สอนออนไลน์นะคะ จะได้กลับไปทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เงิน employment เนี่ยนะคะอาจจะลดลงนะคะ อาจจะไม่ได้ หกร้อย เหรียญต่ออาทิตย์นะคะ อันนี้วันเดาเอานะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันจันทร์ดีกว่าเนาะ วันจันทร์หรืออาทิตย์หน้านะคะ วันไหนวันหนึ่งในอาทิตย์หน้าที่เขาจะ บอกตัวเลขเป๊ะๆนะคะ ทีนี้มาพูดถึง Hero Act เนี่ย เพื่อนๆคิดว่า จะผ่านไหมคะ หรือว่าเพื่อนๆคิดว่าเขาจะมีเงิน ตัวอื่นที่ทาง Senate หรือทาง Republican เนี่ยเขาจะนำออกมาเพื่อจะ ช่วยเหลือ ประชาชนชาวอเมริกันนะคะ อาจจะไม่ใช่ Hero Act อาจจะเป็น Hero Act หรือ อาจจะมีเงินตัวอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ Hero Act เนี่ย ถ้าเป็น Hero Act เนี่ย เพื่อนๆคิดว่าเขาจะตัด ส่วนไหนออก ไหมคะ เพราะว่าตอนที่เขาเสนอเข้าไปนะคะ มันมี รายละเอียดค่อนข้างจะ เยอะ แล้วเขาจะเอาไปใช้ในหลายๆด้านที่วันเคยออกคลิปไว้นะคะ ซึ่ง Hero Act นะวันว่าดีนะสำหรับชาวอเมริกัน แต่ว่าทาง Republican หรือ Senate จะเห็นด้วยหรือเปล่านั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่วันน่ะชอบนะ Hero Act นะที่เขาจะเอามาช่วยเหลือประชาชนชาวอเมริกันน่ะนะคะ แต่ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Senate หรือ เพราะคนที่ใน Senate ก็ส่วนใหญ่เป็น Republican นะคะ เพราะฉะนั้นวันก็เดาๆเอานะคะ แล้วก็ที่วันลงคลิปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วเกี่ยวกับเงิน ผู้ที่มีรายได้ ไม่เกินนะคะ สี่หมื่น เหรียญ ต่อ ปีนะคะ ถึงจะได้รับเงินเยียวยารอบที่สองหรือเปล่านะคะ เพราะว่า มันมีหลาย ข้อมูลนะคะที่ออกมาคุยกัน นะคะ อาจจะเขาอาจจะเอาเงิน จำกัดนะคะ ช่วยเหลือคนที่เขาต้องการหรือเดือดร้อนจริงๆใน ช่วงที่มีผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะคะ ก็เลยจะลดลงนะคะ อาจจะไม่ใช่ เจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปี อาจจะเป็นคนที่มีรายได้ไม่เกิน สี่หมื่น เหรียญต่อปีนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ เขาคุยคุยกันอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเลขนี่ยังไม่ออกมา เพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นกันอาทิตย์หน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอาทิตย์หน้าค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับเงินเยียวยาของทางฝั่งอเมริกานะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ CARES Act เนี่ยของทางฝั่งอเมริกาก็คือเงินช่วยเหลือประชาชนผ่าน ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เขาเรียก CARES Act เนาะ มันก็จะมีหลายๆอย่างในนั้นนะคะ ที่เขาที่ประธานาธิบดีแกเซ็นผ่านนะคะ เซ็นเรียบร้อยแล้วตั้งแต่มีนานะคะ ก็มีเงินเยียวยาที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนก็แค่ครั้งเดียวนะคะ ที่เขาเริ่มทยอยจ่ายเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ รอบแรกนะคะ ก็ปาเข้าไปกี่เดือนแล้วเนี่ย มีนาเมษาพฤษภา มิถุนา สี่เดือนแล้วนะคะ ก็ทุกคนได้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญใช่ไหมคะ แต่ว่า หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเนี่ยตั้งสี่เดือนอ่ะ คนที่เขาตกงานอ่ะ หรือคนที่ไม่มีงานทำมันก็หมดไปตั้งแต่เดือนแรกแล้วนะคะ ทีนี้เขาก็คุยกันเรื่อง อ่า เงินเยียวยารอบที่สองนะคะ ก็มีเสนอร่างเข้าไปนะคะ แต่ก็ผ่าน House แต่ยังไม่ผ่าน Senate อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเขากลับมาคุยกันวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็เรามารอลุ้นกันนะคะ คือมันเป็นสตอรี่นะ เกี่ยวกับเงินเยียวยาทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ ก็คือเขาก็ช่วยเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้นน่ะ ที่วันจำได้ก็คือรอบแรกที่เราได้กัน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะคะ แต่อันนั้นน่ะรายได้ไม่เกิน อ่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีนะคะ ถ้าเป็นคู่แต่งงานคู่สมรสนะคะ ก็มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญต่อปีนะคะ แต่ที่เขาคุยคุยกันน่ะ ตอนนี้ที่ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สี่หมื่น เหรียญต่อปี ถึงจะได้รับเงินเยียวยารอบที่สองหรือเปล่านะคะ อันนี้เราต้องมาลุ้นกันในอาทิตย์หน้านะคะ เออ เพื่อนๆคิดเห็นเป็นยังไงบ้างคะ เนาะ มัน มันเยอะเนาะ สตอรี่มันเยอะ มี เอ่อ คนค่อนข้างสนใจเยอะเหมือนกันนะคะ วันก็ดูข่าวอ่านข่าวมาเรื่อยๆ แล้วก็ฟังที่เขาออกข่าวนะคะ ก็ลุ้นๆกันไปค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็วันนี้ก็มาทำคลิป <coughs> เอ่อ เล่นๆกันวันเสาร์นะคะ เอ่อ ถ้ายังไงนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันต่อนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย